ปัญญาจากการที่เรามีความรู้จากการที่เราได้สดับรับฟังธรรมะหรือจากการอ่านต่างๆหรือปัญญาเกิดจากความที่เราคิดนึกเราพิจารณาไตร่ตรองอย่างเงี้ยหรือปัญญาที่เกิดจากความที่ปฏิบัติอบรมจิตให้ตั้งมั่นก็จะได้ปัญญาที่จะรู้สัจจะความจริงก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้รู้จักว่าอันไหนคือเหตุอันไหนคือผลเหตุปัจจัยสร้างอย่างนี้ผลที่ได้มาเป็นอย่างนี้ก็เหมือนเราฟังธรรมอย่างเงี้ยฟังธรรมแล้วทำให้นิวรณ์5ดับผลที่ได้ทำให้โพชฌงค์7เจริญเป็นเหตุปัจจัยให้ได้วิชชาวิมุตติเพราะว่าถ้ามีปัญญาที่เป็นความรู้ควรจะรู้ไปในทางที่เจริญทางด้านที่เป็นกุศลทางด้านที่เป็นความเจริญไม่ใช่เป็นปัญญาไปในทางที่เป็นความเสื่อมมันจะต้องเป็นความรู้ที่ไปในทางที่จะก่อให้เจริญขึ้นเจริญขึ้นถ้าเป็นความเสื่อมก็ให้รู้ด้วยมีปัญญาที่จะรู้ว่านี่คือด้านเสื่อมด้านที่เป็นอกุศลอย่างนี้แล้วก็มีปัญญารู้ในทางที่จะปฏิบัติที่จะนำตนให้พ้นจากความเสื่อมไปสู่ทางเจริญปัญญาควรจะไปในทางนั้นไม่ใช่ว่ามีปัญญาแบบไปทางเสื่อม